ดีทุกคนสบายดีพี่น้อง พากิน,พาเที่ยวเจ้หล้า Channel มื้อนี้เจ้หล้าพาเฮ็ดออมหอยพี่น้องออมหอยเฮ็ดออมหอยไปกินเที่ยงสิเอาไปกินอยู่บ่อนเฮ็ดเวียกแล้วนี่เด้อ เอามากินอยู่บ่อนเฮ็ดเวียกออมหอยออมหอยขม ซื้อ สองหมื่นกีบหรือว่าสามพันกีบบ้านเฮาเอิ้น สองหมื่นกีบก็ได้สามพันกีบก็ได้ นี่ถือโลปลายนั่น โลปลายๆนี่สิออมใส่กับ มีผักอีตูผัก อันน่ะผักกาดกวางตุ้งแล้วก็ผักขะแยง สิเอาใส่ในนี่ แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ เจ้หล้าขั้นตอนการเฮ็ดเจ้หล้าก็ได้ตำกระเทียมสิงไค หัวหอม บักเผ็ดใส่กัน ปรุงเรียบร้อยแล้วเอาลงหม้อแล้ว ใส่ข้าวเบื่อ ผงนัว ปลาแดก หน่อยหนึ่งแนวละน้อย แต่เช้าเจ้หล้าก็ได้เฮ็ดทอดหยอทอดลูกชายอยาก ไฟแรงหลายเกือบไหม้หม้อ สองสามอัน หยอทอดหยอทอด บ่กรอบนะ เอาแผ่นปอเปี๊ยะมามาห่อมันก็บ่ได้เรื่องนะ อืม หือ บ่เฮ็ดแจ่วก็ได้นัวนะ เกือบไหม้สองอัน เฮ็ดให้ลูกชายตัวนั้น สิได้เฮ็ดให้แม่ให้พ่อ ออมหอย ออมหอยขม แซ่บๆพี่น้อง แซ่บนำกันเด้อจ้า ออมใส่ข้าวเบื่อ ใส่ข้าวเบื่อหลายเติบอยู่ คือบ่เห็นข้นข้าวเบื่อกันนะ มาใส่ข้าวเบื่อข้นๆ ใส่ผักลงบัดนี้ ใส่ผักกาดนำผักอันนั้นนำ เขาเอิ้นผักอิหยังลืมแล้วเห็นบ่ ผักอีเลิศผักนางเลิศ ออมใส่ผักนางเลิศหอย ใส่ผักขะแยงผักนางเลิศผักกาดกวางตุ้ง แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อลองเฮ็ดเด้อบ้านเจ้าเคยกินบ่แบบนี้ เจ้หล้าใส่ผักหลายแหน่มักผักแหน่ อือ สิเฮ็ดไว้กินแหน่แล้วเฮ็ดเอาไปกินห้องการแหน่เด้อ มือเดียว ถ่ายคลิปเองเฮ็ดอาหาร สำเร็จ นักเลงพอ เองบ่ ออมหอยไปกินของกา เพจนำ
หอยบ่ทับกด
บ่มีเวลาตัดดอก แต่นี่ก็ยังสวยนั่นเฮ็ดก็ได้ จิ้มเอา บ่ต้องจูบ จูบลมเข้าท้องแล้วมันอิ่ม จิ้มเอาจ้ำน้ำเอา บ่มีเวลาต่อยก้นหอย แซ่บๆนำกันพี่น้อง ข้าวเบื่อน้อยเว้ย อือ เจ้หล้าสิเอาข้าวเบื่อก่อน ข้าวเบื่ออยู่ในตู้ อืมเห็นแล้วเห็นแล้ว มือเดียวมือเดียว อืมข้าวเบื่อตำไว้ ข้าวเบื่อเหลืองขั่ว ขั่วแล้วก็ตำเอาบ่ได้บด เครื่องบดเพ ตอนสวงเฮ็ดข้าวเบื่อ ใส่มันข้นๆก่อนพี่น้อง ให้มันเข้มข้นก่อนมา ข้าวเบื่อเหลืองเรา ขั่วข้าวเบื่อ แล้ว คือว่าสุกนั่นแหละแต่ว่าเรามาบด ขั่วข้าวสารดิบนี่ ไผมีเครื่องบดก็บด ไผบ่มีก็ตำเอาเจ้หล้าเครื่องบดเพสวงขั่ว ก็ตำเอา หือ ซีมหยอก หยอจืน เอาแผ่นปอเปี๊ยะห่อป่นก่อน อืมกดออกๆแอกๆตรงนั้น แซ่บ ซีมมันแซ่บอะ อืม แกงกบ คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้ก่อนเด้อบ่นหลายแหละ เพิ่นกบใหม่อยู่หลังบ้านพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย